สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JAN JAO นะครับ วันนี้นะครับก็จะมา skill นะครับ skill ก็จะเป็น skill หนึ่ง ไม่ใช่ skill หนึ่ง skill 2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อน คือตัว skill ตัวนี้มัน ต้องใช้ตัวอันนี้นะครับ จิตขั้นกลางนะครับ ได้จากลานฝึกนินจา ก็จะมีลานฝึกนินจา ตัวที่เราจะมาเปิดก็จะเป็น skill
私の色かでイチコロよ。
2 skill 3ใช่ไหม skill 2คือ ชิ้นส่วนนะครับ ก็คือตัวนี้ ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ ในการหา เดี๋ยวดูตัวนี้กัน ชิ้นส่วนในการหานะครับ ก็จะ หาได้จากร้านค้านะครับ ร้านค้าคือตัวนี้มันจะสามารถ refresh นะครับ refresh ก็คือตัวนี้นะครับ ชิ้นส่วน ซาสึเกะขั้นสูง ตัวชิ้นส่วนขั้นสูงนะครับ มันจะ ครั้งแรกมันจะใช้อยู่2อันนะครับ ก็คือเราต้องครบ40นะครับ40พอ40ปุ๊บ มันจะได้มา1ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนพิเศษ คือเราต้องสะสมให้ครบ80มันค่อยจะเปิด skill 2 skill 2หรือ skill 3เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น skill 2นะครับ เมื่อกี้ คือตอนนี้ผมได้
私の色かでイチコロよ。
มาจากการ น่าจะเป็นการ login นะที่มันให้นะ ร้านค้าบางทีก็ refresh เจออย่างเงี้ยนะฮะ ก็อย่าลืมซื้อไว้นะครับ มันก็จะมีหาแบบพวกยากไม่ยากอย่างเงี้ย พวกยากก็จะเป็นพวก S นี่แหละครับ มาดู refresh เห็นไหม ขั้นสุดยอดนะครับ ตัวนี้ มันจะแพงหน่อย คือจิตนินจาผมมันมีอยู่332ซื้อตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็เพิ่มพลังได้ การหาอีกนะครับ ก็จะ ไปดูที่ จัดอันดับนะครับ จัดอันดับก็จะมีให้อยู่ น่าจะจำกัดต่อวันนะ ถ้ามีนะครับ นี่ ขั้นสุดยอดนะ เห็นไหม ซื้อได้ วันหนึ่ง4ครั้งนะครับ มันก็จะสลับให้เรานะครับ ว่าเป็นตัวไหนตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะไม่ใช่ตัวเดิมบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวกดผิด ก็ซื้อไปเลยนะครับ คือ แต้ม arena คือผมก็ตีแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่แต้ม arena คือมันได้เยอะจริงๆ คือถ้าเราอยากได้ตัว ชิ้นส่วนตัวนี้ก็ซื้อไว้เลย เพราะว่ามันเป็น ตัวละครไซเอสนะครับ มันก็จะคุ้มอยู่แหละ คือผมซื้อแบบ ซื้อเยอะมาก ตัว เมื่อกี้ผมก็มีแล้วนะ การหาก็น่าจะมีอยู่สองทางนะครับ ที่ผมรู้ๆนะ ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ก็อาจจะพูดอะไร เลอะเทอะไปเรื่อยนะครับ ก็ อันไหนมีประโยชน์ก็ฟังไว้นะครับ อันไหนไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งไปแค่นั้นนะ แค่นั้นแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับเกมนี้ก็แนะนำมาได้นะครับ ผมก็ เล่นได้ถึงเลเวล 42 แล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.